วิธีสร้างแขนมาตรฐานสี่เหลี่ยม เพื่อใช้กับเสื้อเข้ารูปผู้หญิง เราจะใช้วงแขนเสื้อหน้าหลังใน pattern เป็นตัวนำไปสร้างค่ะ ก่อนอื่นให้เช็ควงแขนหน้าหลังให้ได้ตามต้องการก่อน โดยชุดไทยชุดราตรี วงแขนใน pattern จะเท่ากับรอบรักแร้บวกหลวมสี่เซน ชุดกลางวันที่ต้องการเข้ารูป รอบรักแร้บวกหลวมหกเซน ชุดทั่วไป รอบรักแร้บวกหลวมแปดเซน วิธีปรับ pattern ให้ปิดเกล็ดที่วงแขนหนึ่งเซน ขยับเส้นท้องแขนขึ้นหรือลงได้หนึ่งเซน แต่งโค้งเส้นวงแขนใหม่ เมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการแล้ว วัดรอบวงแขนหน้าหลัง เพื่อนำไปสร้างแขนเสื้อค่ะ จากริมกระดาษด้านบน วัดลงมาประมาณห้าเซน ขีดเส้นตรง ความยาวเท่ากับรอบวงแขนหน้าหลัง ลบสิบเอ็ด หารสอง ให้เป็นเส้นฐานค่ะ แบ่งครึ่งเส้นฐาน ขีดเส้นตั้งฉากออกไป เป็นเส้นกลางแขน ขีดเส้นตั้งฉากออกไปทั้งสองด้าน ด้านขวามือเป็นแขนด้านหน้า ด้านซ้ายมือเป็นแขนด้านหลัง ที่จุดกึ่งกลางวัดลงมาเท่ากับเส้นฐานหารสอง ขีดเส้นฉากออกไป ให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากจุดนี้วัดขึ้นไปสี่เซนเป็นจุดหัวแขน เส้นแขนด้านหน้าแบ่งสามส่วน จุดนี้วัดลง หนึ่งจุดห้า เซน จุดนี้วัดลง หนึ่ง เซน ขีดเส้นเชื่อมทั้งสี่จุด ให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมใหม่ เส้นกรอบสี่เหลี่ยมใหม่ให้แบ่งสามส่วนทุกเส้น จุดที่หนึ่งด้านหน้า วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซน จุดนี้ด้านหลังวัดขึ้น หนึ่งจุดสอง เซน จุดนี้ที่ท้องแขนด้านหน้า วัดลง หนึ่งจุดห้า เซน และจุดนี้ที่ท้องแขนด้านหลัง วัดลง หนึ่ง เซน ใช้ไม้นกแก้วโค้งเส้นหัวแขนและท้องแขน ภายในจุดที่กำหนด พับกระดาษ แล้วกลิ้งเส้นท้องแขนออกมาทั้งหน้าและหลัง ที่จุดหัวแขน วัดลงมาเท่ากับความยาวแขนที่ต้องการ ขีดเส้นตรงเป็นเส้นปลายแขน ที่จุดกึ่งกลางเส้นปลายแขน วัดออกไปเท่ากับรอบปลายแขนกว้างที่บวกรวมแล้วหารสอง วัดออกจากจุดกึ่งกลางเท่าๆกัน ขีดเส้นตรงเชื่อม ใช้สายวัด วัดรอบหัวแขน ให้ได้เท่ากับ วงแขนหน้าหลัง บวกเผื่อรูดสามเซน จะได้วงแขนที่เข้ากับตัวเสื้อได้พอดี